สวัสดีครับ มาพบกับกับผมนะครับ KruHman บันเทิงนะครับ ก็ยามว่างๆนะครับ เราก็มาพบกับ เกม LINE Rangers นะครับอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับนะ ผมจะมาเล่านะครับในเรื่องของ อ่า เจ้าตัวนี้นะครับ นั่นก็คือ Boss คนนอกกฎหมายร่างทองนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า Boss มืดนั่นเองนะครับ Boss มืดตัวนี้เนี่ยนะครับนะ อาออกมาเมื่อกันยาปีที่แล้วนะครับ ก็ พูดง่ายๆว่าครบรอบหนึ่งปีพอดีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่แล้ว ปีนี้นะครับก็กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะครับ ซึ่งพูดง่ายๆว่าผมเนี่ย สุ่มมาตลอด นะครับ ตั้งแต่เดือนแรกก็คือกันยาปีที่แล้วที่เขาออกมานะครับ สุ่มมาทั้งเดือนพูดง่ายๆไม่ได้เลยนะครับนะ สุ่มเท่าไหร่ก็ไม่ได้ก็ไม่ออกนะครับ แต่ออก มากมายหลายตัวก็คือตัวนี้ครับ นะ ก็คือนะครับมูลในอำเภอไร้พ่าย นะครับ เดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะครับนะ ว่ากี่ตัวนี่หนึ่งแล้วนะครับ ที่ผมปั้นไปจนกระทั่งถึงเก้าดาวนะครับ นะ นี่ครับนะ ที่ได้ ในช่วง ปีที่แล้วทั้งหมดเลยนะครับ หนึ่งถนนหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็สอง สามนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าร่างอันตรามีไหมนะครับ อ่ะสรุปพูดง่ายๆว่า มูล นะครับในอำเภอ ออกตั้งสามตัวนะครับ ในช่วงของเดือนกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปีที่แล้ว แต่ Boss มืดดันไม่ออก และหลังจากนั้นเมื่อ Boss มืดมานะครับ ทุกรอบ ผมก็สุ่มทุกรอบนะครับ แต่ผมจะไม่ใช้รูบี้นะครับ ผมช่วงนั้นเนี่ยผมดองรูบี้มานะครับ จนกระทั่งว่า ได้สุ่มเกียร์นะครับ จนกระทั่งถึงกล่องเลือกเกียร์นะครับ เหมือนคลิปที่ผ่านมานะครับนะนี่ผมก็เริ่ม เริ่มดองใหม่แล้วนะครับ ก็ได้ห้าร้อยกว่ารูบี้นะครับ ก็ดองต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งว่าครบ เจ็ดพัน เหมือนเดิมนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ นี่ครับนะ ผมรู้ว่าสักวันหนึ่งผมจะได้มันนะครับนะนี่ เมื่อถึงมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ผมก็ ประเมินแล้วประเมินทุกอย่างนะครับ ขนนกอะไรตัวบัฟอะไรนะครับ ทีมของผม ผมว่า ผม สามารถเอาเกียร์นี้ได้อย่างแน่นอน ผมก็เลยลงวิ่งในรอบนั้นนะครับ ผมผมคำนวณเอาไว้ว่ารอบนั้นเนี่ยผมสามารถวิ่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบล้านนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบล้านนะ แต่รอบนั้นเนี่ย เกียร์อันนี้เนี่ยนะครับนะผมไปจบที่แปดสิบห้าล้านนะครับ ซึ่งรอบนั้นเป็นรอบที่ ใครๆก็บอกว่าวิ่งยากมากนะครับ เพราะว่าเกียร์ที่เป็นอันดับหนึ่งถึงห้าสิบเนี่ยเป็นเกียร์ แปดดาวที่เป็น นกเพนกวินนะครับนะหมวกเพนกวินอะไรอ่ะนะครับซึ่งเป็นค่าที่ไม่ดีนะครับไม่มีค่าลดเร่นะเป็นค่าลด cooldown นะครับ นะคนก็ไม่ค่อยอยากได้เกียร์นั้นกันนะครับแต่รอบนั้นเนี่ยคะแนนมัน โอ้โหเบียดเสียดกันมากนะครับ ถ้าวางแผนผิดกดผิดก็เรียบร้อยเลยครับขึ้นไปอยู่บนเกียร์แปดดาวแน่นอนซึ่งค่าไม่ดีกว่าอันนี้อันนี้ดีกว่านะครับ ดังนั้นผมก็ทำได้ครับนะจบอันดับที่ไม่รู้ว่าหกสิบหรือว่าเจ็ดสิบนะครับตอนนั้นก็ นะประมาณนั้นแหละนะครับ แล้วก็ในส่วนของเกียร์วิ่งนะครับผมก็นะวิ่งมาแล้วสองรอบด้วยกัน รอบที่หนึ่งนะครับก็เป็นเกียร์นี้ครับคาถาเวทมนต์นางฟ้านะครับอันนี้ก็ใช้วิ่งไปแค่สี่สิบห้าล้านรอบนั้นนะครับ นะแล้วก็อันนี้เหมือนที่ผมบอกไปนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมก็วางแผนอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ขนนกเกือบแสนเก้าแล้วนะครับนะแน่นอนผ่านเดือนนี้ไปก็สองแสนกว่าแน่นอนนะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับนะที่ผมจะมารีวิว Boss มืดก็คือนะครับผมเพิ่งได้มารอบนี้รอบกันยายน ที่สำคัญก็คือ นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนี่ไงครับ ผมกลับมายืน Master สามเหมือนเดิม นะครับคือจุดที่ผมเคยยืนนะครับจากที่ผมนั้นลงไปอยู่เพชรหนึ่งโอ้โหเป็น เป็นปีอะพูดง่ายๆนะครับเป็นปีเลยนะแต่เมื่อได้มาปุ๊บเนี่ย นั้นด้วยบวกด้วยกับเกียร์นะครับนะที่พร้อมอยู่แล้วเพราะว่าผมวางแผนตั้งเอาไว้แล้วนะครับนี่ไงครับเกียร์ที่ผมสุ่มได้ตอน กันยายนปีนี้นะครับบวกกับเกียร์อันนี้แล้วก็อันนี้ก็ไม่ตรงสายนิดนึงนะครับ นะก็ นะครับซึ่งวันวันนี้เป็นวันเสาร์แล้วนะครับก็ แน่นอนครับสามารถจบ Master สามได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า จำนวน Master สามเนี่ย อันดับของมันประมาณ สองพัน พูดง่ายๆเอาที่กลมๆนะครับแต่ผมอยู่ไม่ไม่เกินพันนะครับนะแล้วก็ผมสามารถรักษาระดับได้นะครับนะทีนี้วันนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิวนะครับนะมารีวิว Boss มืดนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ stage หลักกันก่อนนะครับ stage หลักกันก่อน นะครับมามาดูกัน นะครับว่า Boss มืดของเราเนี่ย คือถ้าเกิดว่าเป็นด่านนี้ในด่าน Boss นกเนี่ยนะครับนะ แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่า เปรี้ยงเดียวหายนะครับ ให้อาควอไปก่อนไม่มี damage ให้ไปขวางๆแล้วก็ ส่ง Boss มืดมานะครับนะคอยดูนะครับ อัพมืด นะ เก้าดาวบวกสาม คือไม่ต้องพูดเลยนะครับถ้าเกิดว่าใช้ damage เมื่อไหร่นะครับก็ นะทีเดียวจอด นะครับอ่า เหมือนที่ พูดเอาไว้นะครับ เหมือนที่พูดเอาไว้ นะครับนะ ดังนั้นนะครับนะ มานะครับ เมื่อเรารีวิวดันเสร็จหลักกันแล้วนะครับ เรามาดูใน พี วี พี กันบ้าง ซึ่งสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่สองของเดือนนะครับ เป็น พี วี พี ธาตุไม้นะครับนะ พี วี พี ธาตุก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับนะถึงแม้จะเป็นการทดสอบที่ ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับนะแต่เราก็มานะครับมาเล่าสู่กันฟังว่า จากที่หล่นไปอยู่นะครับ เพชรหนึ่งหนึ่งปีเนี่ยแล้วก็สามารถขึ้นมาที่ Master สามได้กลับเหมือนเดิม ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกับ ไอ ดี สองนะครับ ไอ ดี แห่งสายการบินของผมนะครับ มามาทดสอบนะครับ มาทดสอบกับ อ่านี่ครับบรานรบช้างนะครับเก้าดาวแม็ก นะครับ มาดูกันนะครับนะเอาเดี๋ยวผมจะปล่อย อ่าเฉพาะ บอสมืดนะครับ หรือไม่ก็อาควอไปช่วยนี่เล็กๆน้อยนะครับนะเอาให้อาควอไปช่วยก็แล้วกันนะครับนะ อ่าให้อาควอไปช่วย นะครับ เล็กน้อยนะอ่า นะครับ ไม่รู้ไหวไหมนะครับ เพราะว่า อ่าสายพลังธาตุมืดเนี่ย นะครับ นะ อ่าถึงไม่มีมีตัวขวางก็ น่าจะไม่ค่อยไหวนะครับนะอ่า แต่ก็ อุ้ยถือว่าทน damage ได้ดีนะนะครับ นะในส่วนของบราวนักรบช้างนะครับ ซึ่ง ไอ ดี หลัก ไอ ดี นี้ของผมก็มีด้วยนะครับ นะรอบนั้น นะครับ อ่าเราไม่ต้องใช้ ไอเทมกลับนะเออนะครับนะอ่าผมว่าตีกันเป็นวันนะครับนะ ก็ ให้เห็นแค่นี้นะครับนะให้เห็นแค่นี้ ตีกันเป็นวันแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ออกนะครับนะอ่า อ่าลองดูอีกนิดหนึ่งนะครับอีกนิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทดสอบกันแค่ สอง ไอ ดี นะครับ นั่นก็คือ ไอ ดี สอง และ ไอ ดี สาม นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคอยดูกันว่า ใน ไอ ดี สาม นะครับ จะมีตัวอะไรมาบ้างนะครับสำหรับการทดสอบบอสมืดในครั้งนี้นะครับ อู้ นะฝั่งบอสมืดก็มี ฮิวเลือดนะครับ ส่วนฝั่งบราวนักรบช้างก็มีฮิวเลือดโอ้อยู่กันได้ทั้งวันนะครับนะ อืม แล้วก็เมื่ออาคัวไปรวมกับบอสมืด อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดครับอาคัวเนี่ย buff ต้านนะครับ ส่วนฝั่ง อ่าบราวนักรบช้างเนี่ย buff หลบ skill นะครับ อ่า อ๋อดีกันทั้งวันแน่นอนนะครับ ไม่จบนะอย่างนี้ไม่จบ นะครับ แต่ว่าสังเกตไหมครับเมื่อเราปล่อยอาร์ควอนะครับนะเพราะว่าฝั่งโน้นก็ ตั้งทีมตั้งรับไว้ตัวเดียวนะครับเมื่อเราปล่อยอาร์ควอออกมาฝั่งโน้นก็ไม่ไม่ค่อยที่จะมีตัวออกมาได้ ปล่อยตัวไม่ได้พูดง่ายๆเพราะหยุดห้าวินะครับหยุดห้าวิไปจัดการ นะครับอ่ะโอเคถือว่า ให้เห็นกันแค่นี้นะครับนะว่า สิ่งที่ผมได้มานะครับกับลีกที่กระโดดขึ้นมาอีกลีกหนึ่ง ซึ่งได้ มาอยู่ใน ข้างบนนะครับหรือที่เรียกว่าลีกสูงนะนะครับนะ Master เนี่ยถึงแม้จะเป็น Master สามก็ถือว่าเป็นลีกสูงนะครับนะ อ่านี่ไงครับเดี๋ยวเราจะมาพบกับบราวยม นะกับไกรทองนะครับเกียร์ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ไอ ดี นี้นะครับ ในส่วนของ ไอ ดี สามนะครับอ่ะ เรามาทดสอบกันอีกหนึ่ง ไอ ดี นะครับ โอเคนะครับเช่นเช่นเดิมเราปล่อยอาควอนะครับอาควอเพื่อไปขวางนะครับ นะปล่อยอาควอออกไปขวางให้กับ Boss มืดสักหน่อยหนึ่งนะครับนะ เอาโอเค อุ้ย นะ ก็ถือว่าเดือดเหมือนกันนะครับนะเพราะว่าฝั่งนู้น แม็กทั้งสองนะนะครับอย่าตะลึงไปนะครับนะกับบราวยม และ บราวไกรทองนะครับตัวละครบราวเนี่ยนะใครๆก็ต่างรู้กันนะครับในเกม LINE Rangers นะครับว่า เป็นตัวละครที่ตัวเกมค่อนข้างอวยนะใช้คำว่าอวยเลยนะไม่ต้องค่อนข้าง นะครับ เออตัวละครกี่ตัวกี่ตัวออกมาก็ สุด นะหรือว่าเกือบสุดกันทั้งนั้นแหละนะครับดังนั้นนะครับอย่าทะลึ่งไปถึงแม้ว่าเกียร์เขาไม่ค่อยดีนะครับนะอ่าทั้งบราวไกรทองและก็บราวยมทูตเนี่ย ก็ถือว่า นะพอได้นะพอได้วัดกันนะ อยู่กันทั้งวันนะพูดง่ายๆ แต่ว่า ฝั่งโน้นไม่มี ฮิวเลือดนะครับเพราะว่ามีฮิวเลือดก็ตามที่เห็นนะครับอ่าโอเคให้ดูแค่นี้นะครับนะ ก็ สำหรับคลิปนี้นั้นนะครับนะผมจะมาบอกพวกเราว่า นะครับจะมาบอกสาวก LINE Rangers ว่านะครับ การที่ผมนะได้เนี่ยเจ้า Boss มืดมาเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นบวกสามยังไม่ max ก็ตามแต่เหลือแค่ตัวเดียวนะครับ นะเราผมรอเกมแจกนะครับนะ เนี่ยผมสามารถขึ้นมาอยู่ที่ Master ได้นะครับ นะ ยิ่งถ้าเกิดว่า meta แสงในวันข้างหน้าเนี่ย มันมาแล้วผมก็สุ่มได้ก็แน่นอนครับผมสามารถยืนอยู่บน Master สามได้อย่าง สบายๆนะครับหรือว่าชิวๆนะครับ ซึ่งวันนั้นเนี่ยผมก็ ไม่ได้อัดคลิปนะครับนะไม่ได้อัดคลิป ผมมาวันแรกใช่ไหมสิบโมงเช้าใช่ไหมครับผมก็สุ่มประมาณ อ่าสิบเอ็ดโมงครึ่งกว่าๆนิดๆนะครับเกือบสี่สิบสองอยู่ระหว่างนั้นนะครับนะ ผมก็สุ่มไปนะด้วยความที่อยากได้ นะครับนะดวงมันมาวันนั้นดวงมันมานะครับตรงกับวันศุกร์พอดี ผมก็สุ่มไปสามรอบครับนะรอบที่หนึ่งก็ เป็นตัวใหม่ที่ออกมานะครับ ก็คือ เซลลี่ฟางอะไรเนี่ยตัวนั้น นะครับก็รอบแรกก็มาเลยอย่างพูดง่ายๆเนี่ยตัวเนี้ยเจ้าตัวนี้นะครับ ส่วนรอบสองก็ได้เจ็ดดาวรอบสามก็มาเลยครับนะเป็น ลุงหนวดโอ้นะครับก็พูดง่ายๆว่า เฮไม่ได้นะช่วงนั้นเฮไม่ได้เพราะว่าผมอยู่ที่โรงเรียนนะครับ ก็ อารมณ์ดีครับวันนั้นอารมณ์ดีทั้งวันนะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยว นะ อ่าเอาจะบอกนิดนึงนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของการบัฟแร่หนืดอยู่นะครับ ผมไปสังเกตนะครับในทีมตั้งรับของผมนะครับผมใส่แร่อ่าตัดแร่เนี่ยหนึ่ง สอง สาม และเพิ่ม อ่าเจมืดมาด้วยเป็นสี่ตัว สี่ตัวนะครับ เริ่มที่จะเห็นผลครับถึงแม้ว่าจะไม่ชนะเยอะก็ตามแต่แต่ก็มีชนะกลับมาบ้าง แร่ไม่เดินครับนะคู่ต่อสู้แร่จะ ผลิตไม่ทันนะครับเลยของผมก็ หยุดห้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ สี่ตัว หยุดห้า สี่เร่หนืดสี่ นะครับเพราะว่าผมไม่มี เมตาเพิ่มเร่ หนึ่งพัน นะครับผมก็เลยเล่นแบบนี้ เป็น แบบของตำนานที่ตำนานเล่นอยู่ในช่วงนั้นนะครับ โอเคนะครับก็ ขอ มานะครับแชร์ประสบการณ์นะครับพูดคุยกับเพื่อนๆเพียงแค่นี้นะครับก็ขอฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับนะกด Subscribe กดไลค์นะครับนะกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับในการที่ให้ผมนั้นได้สร้างคลิปต่อๆไปนะครับนะให้กับ พวกเรานะครับได้รับชมกัน นะครับก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับทุกคน ก็สวัสดีครับ